ขอแสดงความยินดีกับคุณบอยศิริชัยหัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผมที่ล่าสุดมีเขาเรียกว่าความสำเร็จอีกหนึ่งชิ้นที่ยิ่งใหญ่
ขอแสดง ค่ะ ค่ะ
ในชีวิตและการสาวสีเนาะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันที่คุณบอยศิริชัยและคุณแอนอรดีมีร่วมกัน
อือฮึ ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นโพสต์โพสต์หนึ่งที่เหมือนกับเป็นวิอ่าเขาเรียกว่า
อืม
เขาเรียกว่าบ้านหลังใหญ่ๆนะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ วิหารไอ้
คฤหาสน์
คฤหาสน์อ่า
อืมวิหารสิที่ว่าวิหารวิเหินอย่างคฤหาสน์
<laughs> โอ้ยขอเอามันลืมเนาะค่ะ ก็เป็นเหมือนบ้านแบบคฤหาสน์
<laughs> อื ม
เหมือนว่าบ้านในฝัน แล้วก็มีคนออกมาแชร์กันแฟนคลับ เอฟ ซี อะไรก็แชร์ว่าเจ้าหัวเราไม่หยุดเลย
ใครจะมามีความฝันอยากได้วิหารเนาะโอ
เอาขออภัยด้วยค่ะ
้ เออ
ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นความฝัน
อือฮึ
ที่คุณแอนคุณบอยบ้านเอบีเนี่ยได้ฝันไว้ว่าอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆและ
ครับ ครับผม
เมื่อมีน้องแฝดอย่างน้องเพชรน้องพลอยได้เข้ามาเป็นครอบครัว
อ่า
ครอบครัวก็เลยใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
คุณพ่อก็เลยจัดให้แบบทันท่วงที
อืมฮึ
อ่า นั่นก็คือคุณบอยศิริชัยนะคะ ได้เข้าไปดูโครงการบ้านมูลค่ามากกว่า
อืม
สามสิบ ล้านบาท สามสิบ ล้าน
ไม่ก็เป็นหลังใหญ่มากสามสิบล้านคือหลังใหญ่มาก
หลังใหญ่ที่สุดในโครงการเจติยาเฟสสอง
โอ้โห อื
เมื่อวานนี้ก็ได้เห็นอ่า
ม
อ่าคุณอาร์ตนะ
ครับ
คุณอาร์ตก็เป็นคุณน้าเนาะต้องเป็นคุณน้าแล้วนะคุณน้าน้องแฝดก็ได้โพสต์บอกว่าใครบอกว่าผมขี้ถี่
อืม ครับผม อืม
วันนี้ผมพาพี่เขยมา
อืม
มาใช้เงิน สามสิบ ล้าน
อื
โอ้โห
ม
คือ
สุดยอด
สุดยอดมากเราชอบมากเลยครอบครัวนี้ที่แบบทำอะไรแบบ
อืม
คือทำอะไรไปตาม step มาก แล้วก็
ครับ
ฝันหรือว่าตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้ได้นะ เราชอบชอบชอบ
อืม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 
อ่านี้ก็มีทางด้านเพจหมอลำสตอรี่นะคะก็ได้นำรูปที่คุณบอยนะคะ
ครับผม
เข้าจองบ้านในโครงการนะคะ พร้อมกับข้อความบอกว่า
อืม
โห บอยศิริชัยซื้อบ้าน สามสิบ ล้านบาท
อืม
ไฟไหม้ไฟลุกหัวใจสีแดงนะคะ
อืม
แล้วก็หลังใหญ่ที่สุดในโครงการเจติยาเฟสสอง แล้วก็ขอแสดงความยินดีไอ้บอยเด้อ
อืม ครับผม congratulation นะครับ
แล้ว คุณบอยศิริชัยมาคอมเมนต์
ว่า
โอ้ยไปได้ข้อมูลมาจากไหนครับนี่
อืมเร็วคักเร็วคัก
เร็วครับ
เร็วเกินไปแล้ว
ค่ะ อันนี้เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยเด้อครับค่ะ
อืม ครับ
เป็นกำลังใจให้คุณบอยนะคะ
ครับผม
แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็หลั่งไหลเข้าไปแสดงความยินดีเยอะมากเลย
ครับ
เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านนี้เป็นแบบว่าโครงการที่ดีปลอดภัยเป็นระดับหมู่บ้าน
อืมฮึ
วี วี ไอ พี ของขอนแก่น
อืม ครับผม
อ่า ยินดีด้วยครับ อืม แล้วก็มีแฟนคลับก็บอกยินดีด้วยกับ เอ บี ค่ะ
ครับ
โอ้ หลายท่านก็คือเข้าไปแสดงความยินดีเยอะมากในเพจหมอลำสตอรี่นะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับผม
แล้วก็มีคนชมบ้านเนี่ยนะบอกว่าระบบความปลอดภัยดีมากๆเลย บ้านหลังใหญ่พื้นที่กว้างน่าอยู่มาก
อืมอืมอืม
ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
สองแฝดมีที่วิ่งเล่นมากขึ้น นี่ สองแฝดก็มีของเล่นนะคะที่แฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี ส่งเข้าไปให้นั่นคือค่อนข้างเยอะ
จริง
ฉะนั้นแล้วบ้านหลังเล็กอะคงไม่พอ
อ่าต้องมีห้องเก็บของเล่น
ต้องมีห้องเก็บของเล่นต้องมีลานให้วิ่งเพราะเด็กๆเองก็สนุกเวลาได้เล่นของเล่นนะเนาะ
ครับ แล้วเราอยากรู้จังว่าโครงการนี้นี่อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรอ๋อขอนแก่น
ขอนแก่นค่ะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นโครงการระดับ วี วี ไอ พี ค่ะ
อืม
แล้วก็มีระบบความปลอดภัยที่แบบว่าดีนะคะ
วีวีไอพี ครับผมอ่ะอ่ะก็ขอแสดงความยินดีเนาะกับทางคุณบอยศิริชัยคุณแอลดีแล้วก็บ้านทาง
ยินดีด้วย ค่ะ
เอ บี ด้วยนะครับที่นี่แหละเขาเรียกว่าความสำเร็จที่เขาลงมือทำ
ค่ะ อืม
อืม
บอยก็คุณบอยก็เคยพูดไงว่าถ้าตอนนี้ก็คือบ้านหลังเท่านี้มันก็อยู่กันสองคนเนาะพอมีครอบครัวที่ต้องมีลูกมีอะไรขึ้นมาเนี่ยต้องขยายก็ต้องเป็นบ้านหลังใหญ่แล้วก็เป็นบ้านหลังใหญ่แล้วนะตอนนี้
ครับ อืม ครับ ครับผม
โอ้โหแสดงความยินดีเลิศอ่ะ
เลิศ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 อ่ะแล้วล่าสุดนะครับเห็นทางบอยศิริชัยนะครับเป็นทาง
ค่ะ
Facebook เนาะได้ออกมาโพสต์ว่าโค้งสุดท้ายปลายฤดูกาลใกล้ที่ไหนเก็บความสุขเก็บความรู้สึกดีๆและความประทับใจกับผลงานปีที่แปดก่อนจะปิดฤดูกาลในวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับอืม
ค่ะ อืมก็ปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบหกมิถุนาค่ะเป็นวันเกิดคุณบอยศิริชัยอ่ะและปีนี้ภรรยา
ครับ อ๋อ ผลงานอ่ะเดี๋ยวยังอ่านไม่จบ
ภรรยา ค่ะได้ค่ะ
ผลงานที่ทุกท่านเห็นในฤดูกาลที่แปดจะสิ้นสุดลงแล้วก้าวไปพร้อมกับพร้อมกันสู่ฤดูกาลที่เก้าสร้างผลงานใหม่ใหญ่กว่าเดิมว้าวปิดฤดูกาล
อืม
ยี่สิบหก มิถุนาเนาะอืม
ค่ะ แล้วก็อ่าวันเกิดคุณบอย
ครับ
ก็ลุ้นกันอีกแหละวันนี้แม่ยกทางขอนแก่นตอนนี้เป็นแม่น้องแฝดแล้วนะ
อ่าฮะ
อาจจะมอบของขวัญอะไรอีกปีที่แล้วก็คือพวงมาลัยเงินล้าน
อ๋อ
ที่แม่นมจวงได้ทำสวยมากแล้วก็มาเซอร์ไพรส์แบบตกใจ
อืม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 
จนคุณบอยศิริชัยถามว่าบ้านฮักหลังไหนแม่คนไหน
อ๋อเรานึกออกแล้ววันปิดฤดูกาลวันนั้นเราอยู่ในกลุ่มปิดแต่ปีนี้ไม่แน่เราอาจจะไป
<laughs> เราซื้อบัตรกลุ่มปิดไง อ่า อ่าใช่ไหมคะ
ไปไหมเราไปดีไหม
ไปหาน้องแฝดดีไหมล่ะ
เนาะอยากไปเนาะไปปิดฤดูกาลแต่วันเปิดฤดูกาลเราไป
อยากไปอยู่นะ อ่า เราไปเราไป
ปิดฤดูกาลอ่ะเรายังไม่ได้ไป
ใช่ค่ะ
แต่เราดูในไลฟ์สดแต่เขามีเซอร์ไพรส์ไง
แล้วก็
เซอร์ไพรส์ก่อนแจ้งก่อนสว่างไงพวงมาลัยพวงบักใหญ่พี่น้องพวกเราเป็นล้าน
ค่ะ เนาะ อืม
เปิดเกิดมากับเพิ่งเคยเห็นพวงละล้าน
ล้านสองล้านเออ เนาะแล้วสวยมากด้วยนะ
สวยเย็บอย่างประณีตเลย
แม่นมจวงแม่นมจวงจันทร์ฝันสลายนะคะที่เป็นคนทำพวงมาลัยเรียกได้ว่าระดับชั้นครู
อืม อันนี้คือเป็นพวงมาลัยของแม่ยก
ทำมาลัยเงิน ค่ะแม่ยกแม่ฮักทางขอนแก่น
แม่ฮักแม่ฮัก อ่าแม่ฮักทางขอนแก่นทางอะไรนะเกินอย่างนะบ้านอย่างนะอำเภออีกอย่างนะ
ค่ะ กระนวลอำเภอศรีกระนวล
อากระนวลไม่
อำเภอศรีกนวลใช่ไหมโรงเรียนโอ้
โรงเรียนเพิ่นซื้อสีกะนวล
โรงเรียนศรีกนวล
อำเภอกะนวล
อ่าค่ะ
เออ
แม่คนนี้ก็คือแบบโอ้โหเซอร์ไพรส์กันทุกปีเนาะเซอร์ไพรส์กันไปกันมาแล้วก็แบบ
ใช่ไหม
ระดับเลเวลก็คือเซอร์ไพรส์คุณมาหนึ่งฉันไปสองมาสองฉันไปสามอย่างนี้ตลอดเลยนะคู่เนี้ยน่ารัก
อ่า ก็คือวันปิดฤดูกาลวันเกิดของพี่บอยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แอนก็มอบพวงมาลัยให้ใช่ไหมเป็นของขวัญวันเกิดหนึ่งล้านบาทแต่พอมาถึงวันเกิดแอนแล้วบอยให้อะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รถค่ะ
อืม ทีแรกเหมือนมอง
รถตู้ไม่ใช่เหรอ
รถราคาสี่ล้านบาททีแรกก็ว่าจะ
อ่า รถออกผ่านเลยนะอ่าฮะ
เออแล้วก็อยากจะเอาไว้ใช้เองแต่พอเล็งเห็นว่าภรรยาได้เดินสายนู่นนี่นั่นคิดถึงให้ภรรยาก่อนเลยน่ารักเนาะ
อืม อืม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  แต่ก็สะดวกนะในการใช้งานเนาะแต่อย่างคุณบอยคุณบอยเขามีอันนี้อยู่แล้วไงรถ
ใช่ใช่ ค่ะ
รถบ้านรถไอ้นี่ของเขาอยู่แล้วไงที่เป็นห้องแต่งตัวนะอืม
อ่าที่แต่งตัว ค่ะ ก็ถือได้ว่าคู่นี้เป็น อ่าคู่รัก
เขาเรียกว่า
หมอลำ
รักคือการให้ก็คือเห็นคู่นี้แหละเขาจะให้กันไปกันมาตลอด
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมให้แล้วมีความสุขไหมเห็นเห็นคนเห็นคนที่เรารัก
ใช่ค่ะ
และเขาชอบอ่า
เขาใส่ใจกันตลอดไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าและรับหลัง
เอาอย่างนี้เขาจะรู้ด้วยนะว่าอย่างสมมติเราเข้าใจในวันที่คุณแอนมอบมาลัยให้เพราะว่าอะไรรู้ไหมของขวัญในสิ่งที่พี่บอยอยากได้อะแอนอยากจะให้พี่บอยซื้อเองเลย
อืม ค่ะ เออ เออ
เข้าใจใช่ไหมเอาเงินให้เลย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
และนั่นมันเป็นวันปิดฤดูกาลด้วยเผื่อบอยเอาไปใช้ในการอะไรอย่างนี้อีกต่อไปอย่างนี้ไงมันเป็นการที่
ค่ะ อ่า คุณบอยก็บอกโอ้พอดีเลยอยากได้เงินตรงนี้พอด
เออ อ่าเนี่ยเห็นไหมอืมแต่อย่าง
ี อ่า เหมือนรู้ใจอ่ะ
แต่อย่างบอยอย่างเงี้ยบอยก็มองเราเห็นว่าแอนเนี่ยต้องการอะไร
ค่ะ อืม
บอยก็เลยซื้อรถตู้นี่แหละมาเซอร์ไพรส์นี่แหละเห็นไหมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
เนาะ เขาใส่ใจกันทุกรายละเอียดอืมแล้วก็ผ่านดราม่ามาหลากหลายมากๆเลยนะสำหรับคู่คุณแอนคุณบอยก็โอ้โหฝ่าฟันดราม่ามาทุกกระแสแล้วก็ยังไงล่ะเอาความสำเร็จมาแบบว่าวางให้เห็นว่าที่คุณดราม่ามาไม่ได้มีผลเลย
ใส่ใจซึ่งกันและกันอืม แล้ว อืม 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 อืม
อ่า
เอามาลุ้นกันดีกว่าว่าของขวัญวันเกิดปีนี้ในวันปิดฤดูกาลเนี่ยของคุณบอยศิริชัยเนี่ยคุณแอนจะมอบอะไรให้
อ่าอันนี้คุณอาร์ตนะคุณปล่อยข่าวเนี่ย
อ่า
ไผว่าเราขี้ทีพาพี่อ้ายใช้เงินสามสิบล้านนี่
เนี่ยคนเปิดข่าวเหรอ อ๋อ
คนปล่อยข่าว <laughs> คุณอาร์ต
รู้แล้วได้ข้อมูลมาจากไหน
เออเราต้องตามคุณอาร์ตนะ
รู้แล้วได้ข้อมูลมาจากไหนใช
จริงๆอีลีพี่น้องเราต้องตามน้องอาร์ตที่แบบ
่
เราจะได้รู้ก่อนใคร
ครับ
<laughs> อ่า
แต่พูดถึงว่าวันนี้รู้สึกว่าเราเป็นการอ่านข่าวที่มีความสุขมากๆเลย
เอาเรายินดี
เนาะเราเรามีความสุขมากเลยที่เราได้มาออกมาพูดถึงทั้งแอนบอยพูดถึงบ้านทางเอบีพูดถึงน้องแฝดน้องน้องเพชรกับน้องพลอยพูดไปด้วยยิ้มไปด้วยเราเห็นแบบ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
อืมน้องสาวสีเนาะ
ใช่เหมือนเหมือนจังหวะเวลาแล้วก็เขาเรียกบุญภาวาสนานะคะที่ทำให้คุณแอนคุณบอยนะคะได้มารักกันมาพบกันมารักกันแล้วก็เป็นอะไรที่เราเวลาย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆที่เขาแอบจีบกันนะเห็นไหมเออก็มีความสุขแล้วตอนเนี้ยมาดูคลิปลูกแฝด
อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ อ่าอ่าอ่า ครับ
ยิ่งมีความสุขเห็นคุณพ่อคุณแม่ไหมคะคิดถึงลูก
อืม ครับ
แต่ก่อนจะแบบว่าไม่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 ได้โฟกัสว่าเออเขาจะ แบบจะคิดถึงลูกขนาด
อืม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 
เออตอนไม่มีลูกขออภัยค่ะพูดผิดตอนไม่มีลูกเราก็ไม่คิดว่าคุณแอนน่ะจะแบบโอ้หลงลูกรักลูกขนาดนี้พอมีลูกมาอะไรก็ลูกอะไรก็ลูกคุณบอยเหมือนกัน
อืม อืม แมน แนว
รวมไปถึงคุณย่าคุณยาย
อืม
คิดถึงเด็กๆอืม
อืม นะครับ
ค่ะ
เนาะนี่เนาะ
เรียกได้ว่าเป็นเต้าความสุข
เออ
ของบ้านเอ
ค่อยค่อยเลยไปไม่ถูกเลยทีนี้อ่ะโอเคเนาะนี่แหละพี่น้องครับ <laughs> เมื่อกี้ฉันนั่งฟังเธอแล้วฉันคิดไปถึงเรื่องอื่น
บี อ่ะ อาจจะพูดผิดตกตกขัดขัดหรือเปล่า เหรอ
คิดไปถึงสระว่ายน้ำแล้วตอนเนี้ย
เออไม่เพราะว่าเราก็จะเอา
คือมันร้อนมาก
เราก็จะพาลูกไปเล่น
แล้วเราคิดว่าเราจะ อัดพูดข่าวเนี้ยเสร็จแล้วเราจะไปสระว่ายน้ำแต่พอเมื่อกี้สาวสีกำลังพูดกำลังจะปิดคลิปกันนี่แหละ
ค่ะ
คือใจผมมาอยู่สระว่ายน้ำแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วพอกลับมาอีกทีหนึ่งหันมามองหน้ากันแล้วมันไปไม่ถูกแล้วเอาโอเคสุดท้ายนี้ก็คือขอแสดงความยินดีอีกรอบหนึ่งนะครับ
เออ อืม โอเค
กับทางคุณบอยศิริชัยคุณแอนอรดีด้วยนะครับที่ได้ซื้อบ้านหลังใหม่หลังใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากๆเลยนะครับอ่ะเจอกันวันปิดฤดูกาลนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบโอ้ยไม่ใช่สิยี่สิบหกมิถุนายนจำผิด
ยี่สิบหก ค่ะ เราผิด
ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ